เราชนะเฟสหนึ่งเฟสสองกลุ่มนี้เช็คผลทบทวนสิทธิ์เพื่อรับเงิน เก้าพัน บาทนะฮะ เราชนะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับที่จะทบทวนสิทธิ์นะแล้วเช็คผลได้เลยนะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ นี้นะครับจริงๆเช็คได้วันไหนก็ได้นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะ กลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม ผู้ช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองครับ กลุ่มนี้จะต้องเป็นกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ หก มีนาถึง สิบสาม พฤษภาคม หกสิบสี่ ครับ ซึ่งประกาศผลเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ ก็คือวันนี้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดดูคลิปหลังจากวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับคุณยังสามารถทบทวนสิทธิ์ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วการรับวงเงินสิทธิ์เนี่ยก็คือรับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสิบสี่ อันนี้คือเป็นอันเก่าครับ เจ็ดพัน แต่ตอนนี้นะปัจจุบันคุณจะไม่ได้ เจ็ดพัน นะครับคุณจะได้ แปดพัน เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ คุณจะได้ หนึ่งพัน แล้วก็บวกอีกวันที่ ยี่สิบสอง อีก เจ็ดพัน รวมเป็น แปดพัน บาทครับ แล้วทีนี้คุณก็จะได้อีก หนึ่งพัน ใน วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ากลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยจะดูว่าได้สิทธิ์เนี่ยคุณสมบัติก็คือจะต้องมีอะไรบ้างครับหนึ่งคือคุณต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสิบสี่ นะฮะ สองคือไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานภาครัฐข้าราชการการเมืองหรือผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ สี่ไม่เป็นผู้ที่ได้เงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดครับก็คือรายได้ต่อปีไม่เกิน สามแสน แล้วก็ห้าก็คือไม่เป็นผู้มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดก็หมายความว่าทุกบัญชีรวมกันต้องมีเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ อันนี้ก็คือใช้กฎหลักกับเกณฑ์เดิมแหละครับแต่ผมย้ำตัวอีกทีแล้วก็กำหนดการการโอนเงินครับสำหรับกลุ่มนี้ฮะยื่นทบทวนสิทธิ์ เรียบร้อยไปแล้วนะครับที่ผมเล่าให้ฟัง กำหนดการก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสิบสี่ คุณจะได้เงินครั้งแรก แปดพัน บาทแล้วก็ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบสี่ คุณจะได้ครั้งที่สอง เพิ่มอีก หนึ่งพัน รวมเป็น เก้าพัน บาททั้งนี้เงินเยียวยามาตรการเราชนะจะสามารถใช้จ่ายวงเงินผ่านบัตรประชาชนได้นะครับกลุ่มคุณเนี่ยก็คือใช้บัตรประชาชนในการใช้เงิน ก็จะใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสิบสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน หกสิบสี่ ครับสิ้นสุดโครงการพร้อมกับทุกกลุ่มเลยนะฮะไม่ว่าจะกลุ่มเป๋าตังกลุ่มมสามสามก็หมด สามสิบ มิถุนายน หกสิบสี่ เหมือนกันครับหรือจะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการก็หมด สามสิบ มิถุนายน หกสิบสี่ เหมือนกันครับ และคลิปนี้มาแจ้งเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้ครับแล้วทบทวนสิทธิ์ทบทวนทบทวนสิทธิ์เช็คสิทธิ์เช็คยังไงนะฮะก็คุณสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะฮะ ของเราชนะได้เลยแล้วกดเช็คสิทธิ์ได้เลยครับในเว็บไซต์จะมีวิธีการง่ายๆอยู่แล้วนะครับตรงนั้นส่วน ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกเข้าเว็บไซต์คุณโทรนะฮะโทรไปได้เลยนะครับมีเบอร์ติดต่อของเขาอยู่นะครับ โทรไปถามว่าคุณได้สิทธิ์ไหมนะครับนะลองติดต่อไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับถ้าอยากรู้ข้อมูลตรงไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ